สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ทุกวันเสาร์4 ทุ่มครึ่งกับรายการ Auto Motor Thailand นะครับเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราก็จะเป็นเสาร์แห่งวันเด็กนะครับ เรื่องราวของเราในวันนี้ครับ เด็กๆ น่าสนใจเหมือนกันกับในช่วงรถต้องรู้นะครับ ผมมีรถไฟฟ้า Deepal มานำเสนอทั้ง 2 รุ่นเลยทั้ง S07 และ L07 ที่บอกว่าเด็กๆต้องชอบเพราะว่าเขามีฟีเจอร์หลากหลายนะฮะ ทั้งรถแห่ทั้งฟีเจอร์แคมปิ้งเนี่ยไปติดตามรับชมได้ในรายงานของการทดสอบรถจาก Deepal ได้นะครับ ส่วนในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับบอสใหญ่จาก CP ครับ จับมือกับบอสของโตโยต้ามาแข่งรถในรายการ Endurance นะครับ Idemitsu Thailand Endurance 2023 ที่เพิ่งจบไปเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมา น่าสนใจไม่น้อยครับ รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องครับกับ Suzuki Cause We Care นะครับ เป็นแคมเปญช่วยเหลือผู้ประสบภัยชาวใต้ที่เพิ่งโดนน้ำท่วมไปช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ ไปดูกันว่ารายละเอียดตรงนี้จะเป็นเช่นไร และสุดท้ายครับในช่วงรู้ก่อนขับกับอีซูซุครับ หลายคนเคยได้ยินนะครับกับเรื่องราวของมาตรฐาน EURO แต่มาตรฐาน EURO ที่เราเคยได้ยินนั้น ความหมายแท้จริงแล้วมันคืออะไร ในช่วงนี้เรามีคำตอบให้ครับท่านผู้ชมครับหลังโฆษณาครับมีเรื่องราวของ Deepal ทั้ง L07 และ S07 รออยู่นะครับ ไปดูกันว่าฟีเจอร์ที่น่าสนใจมีอะไรกันบ้างครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
Mazda 2 ใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
วันนี้ครับจะเป็นคิวการทดสอบของ Deepal ทั้งตัว S07 และ L07 นะครับรถทั้งสองรุ่นนี้ครับมีจุดเด่นที่น่าสนใจไม่ธรรมดานะครับแต่แง้มไปนิดนึงในเรื่องของ performance ไม่ได้ทำมาให้เป็นรถที่แรงที่สุด แต่จะเป็นรถที่ใช้งานได้อเนกประสงค์และใช้งานได้อย่างปลอดภัยที่สุดรูปลักษณ์ของตัวรถนะครับในส่วนของ S07 และ L07 ที่ต่างกันตรงที่ว่า S07 นั้นนะครับเน้นในเรื่องของความเป็น SUV เขามีตัวรางวัลเป็นตัวการันตีในเรื่องของการออกแบบมาด้วยนะครับแล้วก็ตัวของ L07 ที่เป็นในรูปแบบของซีดาน Fastback ทั้งสองคันนี้นะครับ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เหมือนกันอันดับแรกโครงสร้างตัวถังนั้นเป็นในรูปแบบของ EPA1 ซึ่งโครงสร้างตัวนี้นะครับเขาจะเอาแบตเตอรี่ไว้ตรงกลางและรอบๆแบตเตอรี่จะมีเขาเรียกคานกันกระแทกทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุครับเขาจะ safe ในเรื่องแบตเตอรี่นั่นเองในส่วนของล้อแม็กนะครับแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยในเรื่องของลวดลายแต่ขนาดก็จะเป็นขนาดเดียวกันนะครับอีกหนึ่งว้าวนะครับที่เป็นเหมือนกันทั้งคู่ทั้ง S07 และ L07 นั่นคือชิ้นส่วนของหลังคา หลังคารถคันนี้ครับจะเป็นในรูปแบบของหลังคาแก้วนะครับแล้วก็กินพื้นที่ 1.9 เมตรเกือบเต็มพื้นที่ของหลังคาก็ว่าได้และอีกหนึ่งอย่างครับเขาโปรเทคความร้อนเข้าห้องโดยสารด้วยการเคลือบสารบริเวณกระจกแก้วตรงนี้นะครับจากกันในเรื่องของแสงแดดแล้วก็แสงอุลตราไวโอเลตนั่นเองครับ คุณผู้ชมภายในอลังการนะครับคือต้องบอกว่าตัวโครงสร้างของตัวถังเนี่ยความยาวของเขา4เมตร8ประมาณเกือบ4เมตร9เนี่ย พอเข้ามาภายในแล้วค่อนข้างจะกว้างขวางแล้วก็นั่งสบายนะฮะ อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจในเรื่องของเบาะตรงนี้เนี่ย ปรับนะครับตามคุณสมบัติต่างๆได้มากมายจนถึงขั้นปรับราบ เป็นเบาะนอนเลยนะสำหรับในตัวของรุ่น S07 ตรงนี้นะครับแล้วก็พิเศษ ในรุ่นของ Deepal ทั้ง S และ L เนี่ยลำโพงภายในรถมี14ตัวนะครับแล้วก็ข้างนอก มี1ตัวนะ14ตัวนั้นเนี่ยนะครับจะมีพิเศษตรงที่ว่าเขาจะมี ในส่วนของหัวหมอนเนี่ยนะเป็นลำโพงที่ฝังไว้อยู่ โหมดต่างๆเนี่ยนอกจากโหมดขับขี่นะมีครับมีอะไรนะมีประหยัด มีสบายนะครับมีสปอร์ตมีกำหนดเอง อันนี้เป็นโหมดที่เขา fix ไว้และนอกจากนั้นเนี่ยโหมดที่เขา fix ไว้เพื่อความสะดวกสบายนะรถในรูปแบบของ SUV ก็ความอเนกประสงค์ของ body รถเนี่ยมันก็ทำอะไรได้หลากหลายใช่ไหมครับเราจะเริ่มจากโหมดนี้เลยครับ ที่เคยได้นำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมนะครับโหมดรถแห่นะ นี่ ปึ้ง เดี๋ยวดูนะอันดับแรกกระจกจะเปิดออกก่อนนะครับเพื่อโชว์ศักยภาพของ ระบบเสียงระบบแสงของรถคันนี้นะครับเขาจะตั้งเวลาไว้15วินาทีนะครับเดี๋ยวดูนะเขาเริ่มทำงานไปยังไง ลั่นอ่ะ นี่ไงทั้งเรื่องเสียงนะครับเรื่องของ การตกแต่งภายในห้องโดยสารนะ คุณลองคิดดูนะถ้าเราไปแคมปิ้งกลางป่าป่าลั่นครับลำโพงทั้ง15ตัวที่ทำออกมานะครับมันก็มีเสียงกระจายออกมารอบทิศทางเลย อันนี้เพียงแค่โหมดแรกนะ camping mode นะครับ พอเราปิดการใช้งานกระจกทุกบานก็จะกลับมาตำแหน่งเดิม ก็จะเป็นเรื่องของ โหมดโทรศัพท์หรือโหมดต่างๆที่เชื่อมต่อไว้นะ ห้องควบคุมสภาพอากาศตรงนี้เขาจะ protect ในเรื่องของ PM 2.5 ให้ด้วยนะครับแล้วก็โหมดงีบหลับ เปิดปึ้งปั๊บ นี่เข้าสู่โหมดงีบหลับเบาะเขาจะปรับก่อนเลยฮะ มีเสียง รอบๆคันเข้ามาเป็นเสียงนกเสียงธรรมชาตินะ ถ้าลองคิดดูนะครับต่อเนื่องจากกรณีแคมปิ้งเมื่อกี้ที่เปิดเพลงดังลั่นปาร์ตี้ในป่าเสร็จนะครับก็มานอนดูดาวได้ แอร์ก็จะปรับไว้อุณหภูมิที่พอเหมาะพอเจาะนะครับตัวเบาะปรับเอนลงมาราบ ไปกันคู่รัก2คนหรือครอบครัวมีเด็กเล็ก1คนเนี่ยสบายๆกับรถคันนี้นะอันนี้คือ เขาเรียกว่า ประโยชน์นะครับของฟีเจอร์ต่างๆที่มากกว่าคู่แข่งในตลาดนะ ไอฟีเจอร์ที่ในตลาดมีอยู่เนี่ยอย่าง ตัวเรื่องของความปลอดภัย ADAS เนี่ยนะฮะ เขามีอยู่แล้วมีมาให้ค่อนข้างจะครบเลยแล้วก็เป็น ADAS Level 2 ด้วย ตอนนี้ครับมาอยู่ใน L07 เป็นที่เรียบร้อยครับ258 แรงม้าที่มาจากมอเตอร์นะครับ320 นิวตันเมตรเป็นส่วนของแรงบิดตัวนี้นะครับอัตราเร่ง0ถึง100ทำอยู่ประมาณ 6.7 วินาทีนะแล้วก็ช่วงล่างเป็นอิสระแม็กเพอร์สันด้านหลังเป็น multi-link แล้วก็มีตัวของ H-beam มาให้ด้วยนะครับที่เป็นตัวค้ำเอาไว้นะแบตเตอรี่เหมือนกันหมดเลย 66.8 กิโลวัตต์เหมือนกันนะครับแต่ระยะทางเนี่ยมันจะ diff กันอยู่นิดนึง ตรงที่ว่า ระยะทางเนี่ยตัวของ SUV นะครับ S07 จะอยู่ที่ 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ตัวเก๋งตัวซีดาน L07 จะอยู่ประมาณ 530-540 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน NEDC นะ ทีนี้โหมดการขับขี่เนี่ยจะมีอยู่ 4 โหมดด้วยกัน เขาก็ใช้ภาษาง่ายๆนะครับ แปลเป็นไทยแล้วก็ประหยัดสบายสปอร์ตแล้วก็กำหนดเอง4โหมดการขับขี่เนี่ยจะมีการปรับตั้งค่าที่แตกต่างกันออกไปในเรื่องของพวงมาลัยในเรื่องของการตอบสนองของคันเร่งนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะไป แปรเปลี่ยนในเรื่องของพลังงานที่มีสะสมอยู่ในแบตเตอรี่ เช่นถ้าคุณจะปรับสปอร์ต พลังงานก็จะหมดไวขึ้นนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไปเลือกกำหนดเองได้นะครับ สำหรับพวงมาลัยมีมาให้แบบ เบาขึ้นนะครับ มันก็ smooth ขึ้นนะสำหรับโหมดสบายๆเนี่ย ปรับมาอีกหนึ่งรอบเป็นโหมดสปอร์ตพอโหมดสปอร์ตเนี่ยรู้สึกว่าพวงมาลัยมันหนืดขึ้นนะฮะกระฉับกระเฉงขึ้น แล้วก็ ใช้พลังมากขึ้น คือมันก็ ในกรณีอย่างเงี้ยทำให้เราแบบ การขับขี่เนี่ยปรับในพฤติกรรมตัวเองได้ไวขึ้นนะ รู้เลยฮะว่ารถเนี่ยมันมี feeling ที่มันต่างออกไปนะครับ โว้บาน นี่มันมีระบบช่วยเห็นไหมคือเมื่อกี้มัน overspeed ไปครับ ถ้าเรากดกระแทกต่อเนี่ยนะ รถมันจะควบคุมไม่ได้ละ ระบบเขาตัดแล้วก็ดึงให้รถกลับเข้ามาในทิศทาง ซึ่งระบบพวกนี้จะเจอในเครื่องยนต์สันดาปแต่ก็เอามาใช้ในรถ EV แบบนี้ได้นะครับ ถือว่าเป็นความปลอดภัยอีกในรูปแบบหนึ่งครับ ทีนี้นะครับมาในส่วนของตัว S07 บ้างนะครับ สภาพเส้นทางเดียวกันแต่ว่าต้องบอกว่า S07 กับ L07 เนี่ยด้วยความเป็น SUV ของ S07 เนี่ยนะครับเขาจะมีความสูงจากใต้ท้องรถเนี่ยมากกว่า L07 ในส่วนของที่เป็นตัวถังซีดานฟาสต์แบ็กตรงนั้นเนี่ย 150 มิลลิเมตรนะ แต่พอมาอยู่ในส่วนของ S07 จะอยู่ที่ 165 มิลลิเมตรสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระบบต่างๆเหมือนกัน แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่มีที่มันหายไปอะเนาะในเรื่องของมาตรวัดเนี่ย 10.4 นิ้วที่หายไปไม่มีนะฮะL07 จะมีให้พร้อมกับ Head Up Display พอมาอยู่ใน S07 ตัวมาตรวัดมันหายไป แต่ก็มีโชว์ Head Up Display ให้เหมือนเดิมนะครับ ระบบต่างๆมีให้เหมือนกันนะครับ นี้เดี๋ยวผมขอลองใช้ความเร็วเพิ่มเติมกว่านี้อีกเล็กน้อย เนี่ยท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ช่วงล่างเวลาผมเหวี่ยงโค้งแรงๆมันก็ไม่ถึงกับ หัวสั่นหัวคลอนนะครับ Feeling ช่วงล่างกระเดียดไปทางเก๋งนะ ก็โครงสร้างพื้นฐานเดียวกันนะ EPA 1 ตรงนี้เขามีการอย่างนี้ท่านผู้ชมครับเขากระจายนะกระจายแรงนะไปยังล้อทั้ง4เท่ากันนะครับข้างหน้าข้างหลังในรูปแบบ 50-50 มันเลยทำให้ feeling การขับขี่เนี่ยควบคุมได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับแล้วก็ การ อัตราเร่งนะครับการถ่าย กำลังลงพื้นนะก็เป็นการขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรา ชอบอย่างที่ว่าไอ้โหมดต่างๆที่เขามีมาให้เยอะแยะเนี่ยนะเราเลิกควบคุมได้นะครับเขาไม่ได้ fix ว่าฉันติดตั้งมาให้คุณแล้วเราต้องทำงานตลอดเวลานะไม่อะเราเลือก เปิดเราเลือกปิดระบบต่างๆเองได้ แล้วก็ในวันนี้นะกับหน้าหนาวแบบนี้นะครับ ไอ้โหมดต่างๆน่าสนใจตรงนี้ว่าโหมดแคมปิ้งนะ เราทำรถเป็นที่นอนได้เลยคือคุณไม่ต้องจองที่พักแล้วถ้าเกิดว่าคุณไปเที่ยวเข้าอุทยานหรือว่าไปพักในสไตล์แคมปิ้งเนี่ยคุณเอารถคันนี้ เป็นที่พักได้ในตัวเลยนะหาผ้าห่มหาหมอนมา ทุกอย่างจบนะครับก็แจ๋วไปอีกแบบหนึ่ง สิ่งที่ผมสัมผัสมาได้ในวันนี้นะทั้งรถทั้งสองรุ่นนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยใช้แบบเดียวกันฟีเจอร์เหมือนกันนะครับขุมพลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าแบบเดียวกันแบตเตอรี่ขนาดเดียวกันแต่รูปทรงของรถที่มันต่างกันนะครับในส่วนของซีดานตัว Fastback กับรุ่น L07 และในส่วนของตัว SUV Crossover กับตัว S07 นั้นถ้าถามว่าผมชอบอะไรนะจากสถานการณ์ที่เจอวันนี้นะฮะไม่พูดถึงฟีเจอร์ที่อันนั้นน่ะชอบอยู่แล้วว้าวอยู่แล้วเพราะว่าคู่แข่งในตลาดยังไม่มีครับในส่วนของฟีเจอร์พวกแคมปิ้งส่วนฟีเจอร์ของการปรับอากาศภายในรถส่วนฟีเจอร์ของรถแห่ยังไม่มีใครมีนะปรับห้องโดยสารให้มีบรรยากาศให้มันดีขึ้นอันนี้ประทับใจอยู่แล้วส่วนเรื่องสมรรถนะล่ะ รถที่มีความต่างกันครับทั้งสองรุ่นครับในเรื่องของรูปทรงในเรื่องของน้ำหนักต่างกันประมาณสัก120กิโลกรัมในเรื่องของความสูงที่ต่างกันอยู่จาก150มิลลิเมตรเป็น160กว่ามิลลิเมตรในตัวของ S07 นะความสูงเนี่ยผมกลับชอบเพราะอะไรครับเราไปลองในส่วนที่มันเป็นการซับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยขนาดช่างภาพผมที่นั่งอยู่ข้างหลังนะนั่งอยู่บนล้อหลังเองแท้ๆนะ ยังว้าวอ่ะเขาถึงบอกว่าไม่รู้สึกเลยครับว่าเรากำลังอยู่ในพื้นที่ที่มันขรุขระอยู่อัตราเร่งเนี่ยไม่ได้สูงมากไม่ได้ไปบี้ในเรื่องความแรงของรถมากนัก258แรงม้าพอมาแรงบิด320นิวตันเมตรเนี่ย กดเต็มๆเสียวท้องนะครับ ท้องวูบเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแรง G ที่มันส่งมาเนี่ยมีพอสมควรไม่ได้แรงจัดแต่แรงใช้ได้ แล้วก็ช่วงล่างเอาอยู่ เบรกเอาอยู่สบายๆเลย ผมถือว่าประทับใจพอสมควรเลยกับรถ Changan Auto Deepal ทั้งตัวของ S07 และ L07 ที่ Auto Motor Thailand ได้ทำการทดสอบในวันนี้ สรุปเลยครับว่าแจ๋วครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้า2ใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
สนับสนุนโดย Mazda Ford BRG เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand เช่นเคยนะครับสำหรับการติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้เราจะไปดูการเปิดโชว์รูมใหม่นะครับของ Changan ออโต้เซลประเทศไทยนะครับซึ่งก็เป็นการเปิดเพื่อรองรับรถไฟฟ้า Deepal ของเขาแห่งแรกเปิดแล้วครับบริษัท Changan ออโต้เซลประเทศไทยจำกัดเปิดโชว์รูมและศูนย์บริการแห่งแรกในประเทศไทยคือ Deepal รุ่งเจริญบางนาที่ได้รับการออกแบบด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยและนำเสนอเทคโนโลยีของ Changan โดยมีทีมงานมืออาชีพที่มีประสบการณ์พร้อมทำให้สามารถบรรลุเป้าหมายสูงสุดนั่นก็คือการสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าโดย Deepal รุ่งเจริญนั้นตั้งอยู่ที่บางนากม 13 ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ โดยพิธีเปิดในครั้งนี้ก็มีนายเฉินซิ่งหวากรรมการผู้จัดการภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ของ Changan ออโตโมบิลสุรพลชัยตระกูลทองผู้จัดจำหน่ายดีพอลุ่งเจริญบางนาและทรงวิทย์ทิติปุญญาบริษัท Eternity at One จำกัดร่วมในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการสำหรับบริษัท Changan ออโตเซลประเทศไทยนั้นได้เตรียมการขยายเครือข่ายอย่างต่อเนื่องเพื่อมอบบริการให้แก่ลูกค้าทั่วประเทศโดยมีเป้าหมายที่จะเปิดโชว์รูมดีพอให้ได้ 80-100 ศูนย์บริการภายในปี 2024 นี้ ฮอนด้า เปิดแคมเปญ Happy คูณ 2 ครับแคมเปญนี้เรียกว่าจับจริงแจกจริงเรียบร้อยแล้วครับบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดได้ทำการจับและมอบรางวัลให้แก่ผู้โชคดีจากแคมเปญ Honda Double Happy Double Lucky ซื้อรถ Honda วันนี้ Happy คูณ 2 ให้ลูกค้าที่ซื้อและรับรถยนต์ Honda รุ่นใดก็ได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 จนถึง 31 มกราคม 2567 โดยลูกค้าจะได้รับ 1 สิทธิ์ต่อการซื้อรถยนต์ 1 คันเพื่อลุ้นรับรางวัล 2 ต่อยิ่งซื้อเร็วยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นต่อเนื่องมากกว่าโดยต่อที่ 1 ลุ้นรับบัตรน้ำมันมูลค่า 20,000 บาทหรือ 10,000 บาทโดยมีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกเดือนรวม 3,000 รางวัลหากลูกค้ายังไม่ได้รับรางวัลในครั้งแรกก็จะสามารถนำกลับมาหมุนเวียนจับฉลากใหม่ได้ตลอดแคมเปญต่อที่ 2 ลูกค้าทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่รวม 30 รางวัลได้แก่รถยนต์ Honda SUV 4 รุ่นจำนวน 10 คันและรถจักรยานยนต์ Honda Giorno Plus จำนวน 20 คันรวมรางวัลทั้งสิ้น 3,030 รางวัลมูลค่ากว่า 52 ล้านบาททั้งนี้ทางบริษัทก็ได้จับรางวัลผู้โชคดีไปแล้วจำนวน 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 จับในเดือนพฤศจิกายน 2566 และครั้งที่ 2 จับรางวัลเมื่อเดือนธันวาคมปี 2566 ที่ผ่านมา ในขณะที่ Suzuki ก็ลงใต้เลยครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยการจัดแคมเปญ Suzuki Cause We Care นะครับก็เป็นการลดอะไหล่ให้กับลูกค้าถึง 30% เลยทีเดียว นายทาดาโอมิซูซูกิประธานกรรมการบริหารบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดได้กล่าวว่าซูซูกินั้นให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการส่งเสริมและช่วยเหลือสังคมและประชาชนเมื่อพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนั้นประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติจนได้รับผลกระทบและเกิดความเสียหายอย่างหนักจากสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันจึงได้มีนโยบายเฉพาะกิจเพื่อเร่งช่วยแบ่งเบาภาระบรรเทาความทุกข์ความเดือดร้อนให้กับลูกค้าผู้ใช้รถซูซูกิโดยได้ร่วมมือกับผู้จัดจำหน่ายซูซูกิในพื้นที่ประสบภัยจัดแคมเปญพิเศษที่เรียกว่า Suzuki Cause We Care มอบส่วนลดพิเศษ 30% สำหรับค่าอะไหล่ค่าแรงและค่าเคมีภัณฑ์ตามรายการที่กำหนดไว้ให้กับลูกค้าซูซูกิทุกรุ่นซึ่งอยู่ในพื้นที่ประสบอุทกภัย โดยลูกค้าสามารถติดต่อนัดหมายได้ที่โชว์รูมศูนย์บริการของ Suzuki ในพื้นที่ทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส การแข่งขันรถยนต์รายการ Idemitsu Super Endurance 2023 ผ่านไปแล้วครับ เมื่อปลายปีที่ผ่านมารายการนี้นี่มี VVIP เข้าร่วมอย่างคับคั่งเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบอสใหญ่ของโตโยต้านี่ประธานโตโยต้าจากญี่ปุ่น เดินทางมาร่วมแข่งขันครั้งนี้ รวมทั้งยังมี Big CP เข้าร่วมทีมแข่งขันด้วยครับ การแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตรายการ Idemitsu Super Endurance 2023 ที่จัดขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมาที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์เป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากแฟนมอเตอร์สปอร์ตอย่างมาก และยังเป็นการแข่งขันที่มีนักแข่งระดับ VVIP เข้าร่วมอย่างน่าสนใจ โดยเฉพาะการลงสนามแข่งของมิสเตอร์อากิโกะโตโยดะประธานคณะกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นประเทศญี่ปุ่น ลงสนามแข่งในทีม Rookies Racing Team ร่วมชิงชัยในรายการ Idemitsu Super Endurance Southeast Asia Trophy 2023 ด้วย ไม่เพียงเท่านั้นยังมีเพื่อนร่วมทีมคนสำคัญร่วมแข่งขันด้วย นั่นก็คือขจรเจียรวนนท์ CEO แห่ง True Leasing ซึ่งเป็นการหวนคืนวงการมอเตอร์สปอร์ตเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีของเขา โดยใช้รถแข่ง Toyota Prius CNF HEV GR Concept ร่วมกันในทีม และการกลับคืนวงการมอเตอร์สปอร์ตของขจรเจียรวนนท์นั้น เกิดจากการชักชวนของอิกิโอโตโยดะประธานใหญ่โตโยต้ามอเตอร์นั่นเอง และเป็นการแข่งขันที่เขาว่างเว้นจากสนามแข่งรถยนต์ไปเกือบ 20 ปีทำให้ต้องกลับมาซ้อมในรูปแบบ Endurance พร้อมกับการไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่อที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยระยะเวลาทำการซ้อมถึง 9 เดือน แต่ด้วยพื้นฐานเดิมซึ่งทั้งการแข่งขันรถโกคาร์ทในวัยเด็ก เข้าร่วมการแข่งขันในรายการซูเปอร์ซีรีส์ในรถซุปเปอร์คาร์รวมถึงประสบการณ์ที่เคยร่วมทีมกับโตโยต้าการคืนสู่สนามแข่งจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับ CEO จาก True Leasing ในวัย 56 ปี เป้าหมายต่อไปนอกจากการแข่งขัน Idemitsu Super Endurance Southeast Asia Trophy 2023 แล้ว ยังมีอีกหลายรายการที่กำลังตัดสินใจว่าจะเลือกใช้รถแข่งรุ่นไหนที่จะใช้สำหรับการแข่งขัน ซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถติดตามชมและเชียร์ Rookies Racing Team ที่จะร่วมกับ True Leasing และ CP Group เข้าร่วมชิงชัยในรายการแข่งขันรถยนต์อีกหลายรายการต่อไป นั่นคือทั้งหมดในช่วงของท่องโลกยานยนต์นะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ไปกันเลยครับที่ www.autoworldthailand.com ครับ สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอนมาตรฐานไอเสียยูโรคืออะไร รถยนต์รวมถึงยานพาหนะรูปแบบต่างๆที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์สันดาปล้วนก่อให้เกิดมลพิษในอากาศจึงจำเป็นต้องมีการควบคุมค่ามาตรฐานไอเสียสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์โดยมีกลุ่มประเทศในทวีปยุโรปเป็นผู้ริเริ่มให้มีการวางกฎระเบียบต่างๆเพื่อควบคุมการปล่อยมลพิษของยานยนต์ที่ออกมาจากโรงงานสำหรับขายในภูมิภาคยุโรป อันเป็นที่มาของมาตรฐานไอเสียยูโรและมีการกำหนดมาตรฐานไอเสียยูโร 1 ตั้งแต่ปี 2536 ซึ่งผลจากการกำหนดมาตรฐานดังกล่าวก่อให้เกิดการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านเทคโนโลยียานพาหนะ เพื่อให้สามารถควบคุมการปลดปล่อยมลพิษให้ไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานและในด้านน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งได้แก่น้ำมันเบนซินและดีเซลก็ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตเพื่อลดองค์ประกอบที่ก่อให้เกิดมลพิษให้น้อยลงเช่นกัน มาตรฐานไอเสียยูโรวัดจากอะไร มาตรฐานไอเสียและมาตรฐานน้ำมันเชื้อเพลิงที่ได้กำหนดไว้นั้นได้มีการพัฒนาให้มีความเข้มงวดมากขึ้นเป็นระยะระยะเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพสิ่งแวดล้อมและปริมาณมลพิษที่ถูกปลดปล่อยออกมาตามปริมาณการใช้เชื้อเพลิงแบ่งออกเป็นระดับต่างๆตั้งแต่ยูโร 1 จนถึงล่าสุดยูโร 6 ที่เริ่มใช้กันในต่างประเทศตั้งแต่ปี 2557 แล้วโดยหลักๆจะเป็นการวัดจากระดับของสารพิษอย่างคาร์บอนมอนอกไซด์สารไฮโดรคาร์บอนสารไนโตรเจนออกไซด์สารมลพิษอนุภาคและฝุ่นละอองขนาดเล็กซึ่งแบ่งตามขนาดประเภทและลักษณะของเครื่องยนต์ มาตรฐานควบคุมไอเสียยูโรในไทย สำหรับประเทศไทยนั้นได้เริ่มมีการใช้มาตรฐานไอเสียตามสหภาพยุโรปโดยกรมควบคุมมลพิษเพื่อเป็นตัวกำหนดปริมาณการปล่อยปริมาณไอเสียของรถที่จำหน่ายในประเทศ ซึ่งเริ่มครั้งแรกกับรถยนต์นั่งขนาดเล็กในปี 2542 ที่จะต้องผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 2 ก่อนจะขยับเป็นยูโร 3 ในปี 2548 และเพิ่มมาตรฐานการควบคุมปริมาณสารมลพิษระดับยูโร 4 ในปี 2556 ล่าสุดประเทศไทยได้บังคับใช้มาตรฐานไอเสียสำหรับรถยนต์ใหม่ให้เป็นไปตามมาตรฐานยูโร 5 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา สำหรับเครื่องยนต์เบนซินยูโร 5 ที่กำหนดปริมาณการปล่อยมลพิษที่จะต้องไม่เกินค่าดังนี้ คาร์บอนมอนอกไซด์ต้องไม่เกิน 1 กรัมต่อกิโลเมตร สารไฮโดรคาร์บอนต้องไม่เกิน 0.1 กรัมต่อกิโลเมตร สารไนโตรเจนออกไซด์ต้องไม่เกิน 0.06 กรัมต่อกิโลเมตร สารมลพิษอนุภาคและฝุ่นละอองขนาดเล็กต้องไม่เกิน 0.005 กรัมต่อกิโลเมตร เครื่องยนต์ดีเซลยูโร 5 คาร์บอนมอนอกไซด์ต้องไม่เกิน 0.5 กรัมต่อกิโลเมตร สารไฮโดรคาร์บอนและสารไนโตรเจนออกไซด์ต้องไม่เกิน 0.23 กรัมต่อกิโลเมตร สารไนโตรเจนออกไซด์ต้องไม่เกิน 0.18 กรัมต่อกิโลเมตร สารมลพิษอนุภาคและฝุ่นละอองขนาดเล็กต้องไม่เกิน 0.005 กรัมต่อกิโลเมตร โดยรถยนต์ดีเซลทุกคันต้องติดตั้งตัวกรองฝุ่นละออง และเป็นครั้งแรกที่มีการจำกัดปริมาณฝุ่นละอองสำหรับเครื่องยนต์เบนซินที่เป็นแบบจุดระเบิดโดยตรงด้วย การกำหนดค่ามาตรฐานไอเสียหรือมาตรฐานยูโรที่สูงขึ้น จะส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อม และการช่วยลดการปล่อยมลพิษในอากาศ รวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องยนต์ที่สามารถตอบสนองความต้องการ และช่วยลดปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ได้ในที่สุดครับ
ทั้งหมดครับเป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ในสัปดาห์นี้นะครับ กลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่ครับ ทุกวันเสาร์4ทุ่มครึ่งจนถึง5ทุ่มทางทบ5กด5นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทางโชว์รูม Mazda Albatros รามอินทรากม2ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครับ ลาเลยครับ สวัสดีครับ